เบลล่า ราณีกับพระเอกดังที่ญี่ปุ่น ช็อตนี้ทำเอาหลายคนยิ้มไม่หุบ โมเมนต์ดีต่อใจนางเอกสาวเบลล่า ราณีกับพระเอกดังที่ประเทศญี่ปุ่น ช็อตนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนยิ้มไม่หุบ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่า ราณีแคมเปญกลับมาเป็นโสดอีกครั้งจนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเบลล่า ราณีได้แสดงภาพยนตร์ร่วมกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง ไบร์ท วชิรวิชญ์ ในเรื่อง ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากภาพยนตร์ดังกล่าวก็ทำเอาบรรดาแฟนๆ จิ้นนางเอกสาวเบลล่า ราณี ไบร์ท วชิรวิชญ์ หลังจากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเคมีของทั้งสองนั้นลงตัวสุดๆ ล่าสุดทางด้านเบลล่า ราณีเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น หลังได้มีแคมเปญร่วมกับผู้โชคดีกับแบรนด์อาหารแมว ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับไบร์ท วชิรวิชญ์ ซึ่งงานนี้ก็มีช็อตโมเมนต์ฟินๆ จากเบลล่าไบร์ทมาให้แฟนๆ ได้เห็นอีกเพียบ โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่ามาทั้งเป็นภาพและวิดีโอเลย แถมยังมีรูปของเบลล่า ราณีถ่ายกับคุณแม่ของพระเอกหนุ่มด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆ จิ้นสุดๆ บอกเลยว่าเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงเลยได้ไหม เพราะว่าอินสุดๆ แถมยังมีโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าดีต่อใจแฟนคลับสุดๆ ขณะที่ทั้งคู่ได้ไปยืนถ่ายรูปกันอยู่ แต่ด้วยความที่หิมะตกค่อนข้างแรง ทางด้านหนุ่มไบร์ทเลยได้เอื้อมมือไปบังให้กับสาวเบลล่า ทำเอาหลายคนที่ดูถึงกับยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียว